เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้จ๋าอยากนำคันรถคันนี้นะคะ สวยๆ 4 ประตูสีแดงนะคะ ใสๆสวยๆแจ่มๆแบบนี้มาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ได้ดูรีวิวของจ๊ะจ๋าได้เลยนะ รถคันนี้เป็นรถ nissan navara นะคะ ปี 2019-2020 เครื่อง 2.4 นะคะ ตัว E Black Edition นะคะ 4 ประตูสวยๆ แบบนี้เลยนะ หน้าดุดุเข้มๆนะ พร้อมลุยพร้อมบวกทุกสถานการณ์แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ 555,000 บาทเท่านั้นนะคะ 555 นั่นเองนะคะ ราคาถูกมากนะคะสำหรับรถ 4 ประตูนะเป็นปี 2020 เนี่ย ถือว่าเป็นสภาพใหม่แล้วก็ราคาน่าฟังมากนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดเงินนะคะ ในกระเป๋าลูกค้าแน่นอน วันนี้ขอหยิบยกนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมรายละเอียด ความสวยความหล่อความเท่ความดุดันของเขานะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะ อันดับแรกเรามาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กนะคะ อัลลอยสีดำนะคะ แม็กอัลลอยสีดำมาจากโรงงานสภาพแบบนี้เลย อันนี้เป็นแม็กเดิมๆนะ ไม่มีการ ตกแต่งไม่มีการเปลี่ยนไม่มีรอยชน ไม่มีรอยเฉี่ยว ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะสำหรับล้อแม็กของเราก็คือสภาพเดิมสวยมาก เพราะว่าการใช้งานรถคันนี้นะไมล์วิ่งเพียง 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อนี่คือสภาพเดิมๆนะ อันนี้บอกได้เลยว่าสีมาร์คที่แต้มมาจาก QC โรงงานยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้า สวยเดิมไม่เคยผ่านการชนแน่นอนรถคันนี้ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วอยากมาสัมผัสกับรถตัวจริงอยากมาทดลองขับก็มาได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 บริษัทเปิดทุกวันนะคะ รับรองเลยที่คลิปนะคะ ที่ลูกค้าเห็นและกำลังชมอยู่ตอนนี้เนี่ย ภาพนะคะ ในโทรศัพท์ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยคือไม่จกตาแน่นอน ตรงปกแน่นอน 100%ไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนนะ อันนี้คือจ๊ะจ๋าการันตีและรับประกันได้เลยนะ คือสามารถเอาสำเนาเนี่ยไปเช็คที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศได้เลยนะคะ รถของเรามีนะคะที่มาที่ไปทั้งหมดเลยนะ ทุกคัน มาดูในส่วนของตานะคะ ไฟของเขานะ โอ้โห สวยอย่างนี้เลยเป็นนะคะ ไฟลูกแก้ว หรือว่าเป็นไฟ multi นะคะ reflector แล้วก็มีไฟ daytime running มาให้เรียบร้อยแล้ว สวยนะคะ ดู เข้มเข้มหล่อๆนะหรือว่าจะคล้ายๆนะทรานส์ฟอร์เมอร์นะอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้คือความคิดส่วนตัวของจ๊ะจ๋านะอ่ะอันนี้ก็มาดูในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะไฟตัดหมอกก็ดูสวยๆใสๆใหม่ๆแบบนี้ไม่หมองไม่คล้ำ นะแล้วก็กรอบโครเมียมกรอบ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดเลยนะแล้วก็กันชนด้านล่างจะเป็นสีดำเพิ่มลูกเล่นด้วยการติดสติกเกอร์สีส้มนะคะ ทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้คือรายละเอียดรอบตัวรถนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถกระบะสภาพสวยๆดีๆแบบนี้สภาพป้ายแดงไมล์วิ่งน้อยแต่ราคามือสองและประหยัดนะคะถูกกว่าป้ายแดงไปเกือบ 50% เลยนะลูกค้ารีบตัดสินใจรีบมาดูรถไล่เลยนะเพราะว่ารถค่อนข้างไปไวมาไวเพราะว่าขายดีมากๆและหาเข้ามาได้ยากแล้วนะใครที่นะคิดอยู่นะคะอย่าลังเลรีบตัดสินใจเลยรีบโทรเข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อด้านหน้านะคะ มาดูนะคะ สภาพสวยมาก อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ อันนี้คือสภาพใต้ซุ้มล้อหน้าด้านหน้านะคะ แล้วก็นะคะมาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะคะเป็นนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะออกแบบมาดีไซน์ให้ดูเก๋ไก๋และดูสวยนะคะเพราะว่าจะเป็นสีดำนะคะไฟเลี้ยวเป็นไฟ LED แล้วก็ติดสติกเกอร์ด้วยสีส้มแถบสีส้มนะคะทำให้ดูลงตัวมากๆเลยนะแล้วก็รอบตัวรถนะคะเป็นสีแดงติดด้วยสติกเกอร์นะคะลายภูเขานะคะสีเทานะแล้วก็ข้างประตูจะมีสัญลักษณ์ 2.5 DDTI นะคะ VGS Turbo นั่นเองแล้วก็บันไดข้างนะคะสภาพนี่คือใหม่ๆอยู่เลยนะคะลูกค้า อันนี้ใหม่ๆเงาเงาวาวแบบนี้เนื้อนะเลยนะคือสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงจริงๆแค่ผ่านการใช้งานมานิดเดียวเองนะคะลูกค้าส่วนขอบประตูนะคะเป็นโครเมียมนะคะตั้งแต่ประตูนะคะฝั่งคนขับยาวไปถึงนะคะประตูที่2ด้านฝั่งผู้โดยสารเลยนะคือเพิ่มลูกเล่นให้ดูมีมิติดูมีโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนยางนะคะสังเกตยางขอบประตูนะคะลูกค้าอันนี้คือสภาพใหม่ๆเดิมๆเลยน่าจะให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะคุณภาพเกรด A ทุกคันไม่มีจกตาแน่นอนนะคะเราเน้นขายแบบคุณภาพนะคะเน้นนะคะสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเพื่อนะคะลูกค้าจะได้นำไปใช้งานยาวๆนะไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมไม่ต้องกังวลเรื่องมีปัญหาจุกจิกให้ลูกค้ากวนใจให้เสียเงินนะคะเพราะว่ารถของเราเน้นคัดแล้วคัดอีกคัดคุณภาพจริงๆ 100% นะคะ แนะนำเลยนะคะลูกค้าได้ของดีจากบริษัทเพชรยนต์ไปแน่นอนนะคะมั่นใจและการันตีได้เลยนะมาดูในส่วนของ ไฟท้ายนะคะไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะแบบนี้สวยๆเลยเก๋ๆไกลๆเลยนะ ส่วนด้านหลังที่เปิดฝาท้ายกระโปรงก็จะมีกล้องนะคะ มองถอยหลังแล้วก็จะมีที่ล็อก ฝาท้ายกระโปรงให้ด้วยนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นาวาร่านะคะ เป็น แบบโครเมียมนะคะ ส่วนด้านขวามุมล่างก็จะเป็นตัว E นะคะ ส่วนทะเบียนนี้นะคะ ลืมแจ้งลูกค้านะคะ ต้นคลิปไปว่าทะเบียนนี้ลูกค้าจะยังไม่ได้นะคะ ลูกค้าไม่ได้ทะเบียนนี้นะ เพราะว่ารอทางเราโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะ อันนี้ป้ายทะเบียนลูกค้าจะได้ป้ายทะเบียนใหม่ไปเลยเนาะ เราดูรายละเอียดรอบคันแล้วค่ะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูความใหม่ ภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตามไปเลยจ้า เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับความใหม่ภายในนะคะ อันนี้คือแผงประตูนะคะ ลูกค้าส่วนแผงประตูก็เป็นสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะ ออกแบบมาโทนสีดำทั้งหมด แล้วก็ที่พักแขนคนขับเนี่ยจะออกแบบมาแบบว่ามีหนังหุ้มด้วย แล้วก็เดินด้วยตะเข็บสีส้มนะ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้เลยนะ แล้วก็แผงประตูก็จะมีปุ่มเซ็นทรัลล็อกกระจก ปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ แล้วก็ส่วนนะคะคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นส่วนในของพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ อันนี้คือได้ไปพร้อมเลยเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้าน สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวทนุถนอมเพราะว่าเพิ่งใช้งานไปเพียง 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็ใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า เราดูไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนบอกว่าจ๊ะจ๋ารีวิวไม่ละเอียดยังไงนะ ลูกค้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทของเราเลยนะจ๊ะจ๋าอยากให้ลูกค้ามาชมรถตัวจริงมาสัมผัสกับตัวจริงนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจ ควักเงินในกระเป๋านะคะ มาซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ อันนี้เราท้าให้ลูกค้าแบบให้มาเห็นรถของจริงเลยนะคะ จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่ที่จ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูนะใน YouTube นี่ก็ภาพไม่จกตาแน่นอน ภาพตรงปกชัวร์ 100% อันนี้จ๊ะจ๋ารับประกันและการันตีเลยนะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ให้โทรมาถามจ๊ะจ๋าได้เลย มาดูส่วนของเบาะนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะ พิเศษกว่านั้นนะคะเขาจะออกแบบมาเบาะตรงกลางจะเป็นเบาะผ้านะคะ ด้านข้างจะเป็นเบาะหนังตรงกลางจะเป็นเบาะผ้าเพื่อนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดและนุ่มสบายเวลานั่งขับนานๆนะคะ มาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สเปคโดยรวมแล้วถือว่าตอบโจทย์และกว้างนะคะ เรื่องใหม่เนี่ยเรารับประกัน เรื่องใหม่เนี่ยเรารับประกันเลยว่าไม่ได้ต่างจากป้ายแดงจริงๆนะคะ ลูกค้าดูสภาพจากคลิปที่จ๊ะจ๋ารีวิวได้เลยนะ อันนี้คือสภาพรถเดิมๆ เดิมทั้งคันแน่นอน 100% ไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำ ไม่มีนะคะพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ อันนี้รับประกันเลย ส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะ มีแอร์ให้ด้วยถึง2ตัวเลยนะคะ ลูกค้า ก็จะได้ไปพร้อมกันเลยนะลืมให้ดูนะคะ หลังคาก็จะมีหูฉลามให้ด้วย พร้อมดวงไฟตาที่3 ใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบๆนะคะคันนี้ยังโสดอยู่นะคันนี้ยังโสดอยู่รอเจ้าของมาสู่ขอนะคะใครที่เห็นแล้วก็รีบกริ้งเข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนความใหม่ความเดิมของเครื่องยนต์รถคันนี้กันนะคะเชื้อเพลิงคันนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลค่ะลูกค้าเป็นเกียร์6 สปีดนะสภาพเครื่องยนต์ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะก็คือสภาพเดิมๆน็อตทุกตัวไม่มีรอยขันรอยคายไม่มีรอยขยับ แม้แต่รอยถลอกก็ยังไม่มีนะคะ ให้ดูเลยนะ รับประกันได้เลยว่ารถของเราไม่เคยผ่านการชนแน่นอนจ๊ะจ๋าก็ให้รีวิวแบบนี้นะคะให้ดูทุกคลิปเลยนะจ๊ะจ๋า เพราะว่าจ๊ะจ๋ามั่นใจนะคะเพราะว่าเราเนี่ยซื้อรถดีรถสวยรถคุณภาพนะคะคัดแล้วคัดอีกให้ลูกค้าอย่างแน่นอนเพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้านะคะได้ไปใช้งานได้รถคู่ใจไปใช้ด้วยยาวๆนะ อันนี้คือสภาพรถเดิมจริงๆถ้าใครบอกว่าไม่เชื่อนะคะจ๊ะจ๋าให้มาดูรถด้วยตัวเองนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เลยเห็นคลิปนี้ที่จ๊ะจ๋ารีวิวนะคะลูกค้าพร้อมนะคะหรือว่าอยากสนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์หรืออยากซื้อสดลูกค้าก็สามารถมาคุยกันหน้างานได้เลยหรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะเราก็มีการฝากเซ็นต่างจังหวัดได้นะคะลูกค้าอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะงานไวนะคะงานดีต้องไว้ใจบริษัทเพชรยนต์ได้เลยเพราะว่าเราจะได้สิทธิพิเศษนะคะเป็นเต็นท์ที่แฟนและได้ดอกเบี้ยพิเศษ ในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นยอดจัดนะคะเราจัดได้เต็มถ้าอยากซื้อสดเราก็ ซื้อเราก็ทำให้ลูกค้าได้นะคะ วันนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะลูกค้าก่อนจากกันไปก็จ๊ะจ๋าขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องของจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวและการอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆทุกวันนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ